พี่หมีสวัสดีครับก่อนรับชมวิดีโอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ คนจริงเหรอ ประสาทเสียหรือไงอยากจะอยู่รอความตายบนนั้นก็แล้วแต่นาย เอาไงดีลูกพี่ ลองเสี่ยงดู ห้ามหันหน้ามาเด็ดขาดนะ อยากดูตายแร้ นี่เธอ ตุ้ม คิดเอาไว้ไม่มีผิด ขอโทษทีนะ นานาเองอ่ะก็เอาด้วยคน ปายจื้อยา ถึงแล้ว ข้างบนนั่นคือคอนโดการปีตอนนี้อยู่ที่นี่ปลอดภัยที่สุดแล้ว ในที่สุดก็รอดสักที ภายในคอนโดการปี ตอนนี้ฉันขอแนะนำตัวก่อน ฉันชื่อหวานหลิงเป็นผู้ดูแลคอนโดการปีแห่งนี้ ห้องพวกนี้ถึงจะไม่ได้มีพนักงานมานานแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ นานะไม่ได้นอนบนเตียงนุ่มๆมานานแล้ว มีน้ำร้อนด้วย ส่วนอาหารผมจะเป็นคนแบ่งสรรปันส่วนให้ทุกวัน รับรองว่าเพียงพอสำหรับการรอทีมค้นหากู้ภัย พวกนาร่าจะไม่อพยพไปกับทีมค้นหากู้ภัยเหรอ ถ้าผมไปแล้วผู้รอดชีวิตที่เหลือจะอยู่ยังไงคุณหวางหลินช่างเป็นคนที่ประเสริฐอะไรอย่างนี้ เราสองคนเลือกห้อง103ฉันจะนอนห้อง107คนเดียว ปายจือนานาเราสามคนนอนห้องเดียวกันเถอะปล่อยให้มูซางนอนคนเดียวไป พวกเธอ ดูเหมือนว่าพวกเธอจะรู้ดีว่าอยู่กับใครปลอดภัยที่สุดตอนนี้ใครกันนะที่จะต้องนอนคนเดียว ถ้างั้นฉันเองก็จะนอนห้องนี้ด้วย นี่เธอโตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วยังไม่กล้าที่จะนอนคนเดียวอีกยุ่งนะ พี่มูถ้างั้นผมนอนห้อง104ห้องข้างๆพี่แล้วกันมีเรื่องอะไรพี่ก็อย่าลืมนึกถึงผมนะ ไม่มีอะไรก็รีบใส่หัวไปได้แล้วฉันจะนอนแล้ว นายยังเข้ามาไม่ได้ ทำไมนี่ก็คือห้องของฉันเหมือนกันนะ เพราะตอนนี้เป็นเวลาชำระล้างตัวของสาวๆยังไงล่ะ ไปจื้อนานาอาบน้ำกันเถอะ รีบถอดเสื้อผ้าเร็ว เธอว่าตอนนี้พวกเราถือว่ารอดตายหรือยังนะ เฮ้ย ถ้ายังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากทีมค้นหากู้ภัยอะไรก็ไม่แน่นอน จากการที่ผ่านสมรภูมิรบมาหลายครั้งรู้สึกเหมือนว่าทักษะการฟังของเราจะเพิ่มมากขึ้น หรือว่าพวกเราจะจัดการหวางหลินคนนั้นทิ้งซะเขาน่าจะมีอาหารสำรองอยู่ไม่น้อยแต่ว่าฉันน่ะกลับอยากจะฟังคอหลีหลงคนหน้าหม้อคนนั้นทิ้งซะมากกว่าพวกหลีหลงเองก็ดูไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ กลัวว่าจะลงมือจัดการกับพวกเราระหว่างทาง แต่ไม่มีความสามารถมากพอ เสียงอะไรนะ ปายจื้ออย่างนี้มันอันตรายนะ ปายจื้อ ปายจื้อ เอ๊ะ อ๋อ ปายจื้อรีบกลับมาเดี๋ยวนี้ฟองสบู่ยังล้างไม่สะอาดเลย จริงๆเลยปายจื้อเธอไม่ใช่เด็กแล้วนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะกลัวน้ำ คนตัณหาครับแอบดูผู้หญิงอาบน้ำ มูซางคนโรคจิต เดี๋ยวนะพวกเธอเป็นฝ่ายพุ่งออกมาเองไม่ใช่หรือไง ผ่านไปหนึ่งคืน ทีมค้นหากู้ภัยไม่รู้ว่าคุณลุงยังทำงานอยู่ในทีมอยู่หรือเปล่า ลุงของเธอทำงานอยู่ในทีมกู้ภัยงั้นเหรอเอ๊ะ ตื่นแล้วเหรอ ก็ใช่นะสิตั้งแต่วันสิ้นโลกก็ไม่ได้ข่าวคราวเลย เธอเองอ่ะก็ดูเหมือนอะไรเหรอ ดูเหมือนจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนอยู่เหมือนกันใช่ไหม หมายถึงอันนี้ก็แค่เหมือนว่าจะนานมากแล้วที่อาการของเธอไม่ได้กำเริบ ที่นายพูดมาก็ถูกทำไมกันนะ หรือเป็นเพราะการตายของสวินหรานทำให้ปีศาจในใจของเธอถูกปลดปล่อย ก็อาจจะเป็นไปได้ ปายจื้อเป็นอะไรไปเธอไม่ชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรอ เธอได้กลิ่นคาวเลือดจากด้านนอก พี่หมูข้างนอกมีคนตาย พวกเธอรออยู่ที่นี่ พี่หลี พี่หลี หลีหลงตายแล้วเหรอ แกนอนห้องเดียวกับพี่หลีฝีมือแกใช่ไหมฉันไม่ได้ทำสาบานได้ นายนี่เอง นี่นายจะทำอะไร เห็นได้ชัดว่าฆาตกรคือหนึ่งในทีมของพวกนาย จะต้องลากตัวฆาตกรออกมาให้ได้ ไม่อย่างนั้นคงไม่สามารถส่งตัวพวกนายให้ทีมค้นหากู้ภัย ฆาตกรคือเขา มีแต่เขาที่มีความเป็นไปได้ ถ้าฉันจะฆ่าเขา ฉันลงมือไปนานแล้ว ไม่ ฉันมีหลักฐานว่าเมื่อคืนพวกเขาไม่ได้ก้าวเท้าออกจากห้องแม้แต่ก้าวเดียว หลักฐานอะไร ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ จะต้องให้ฆาตกรโผล่หางออกมาก่อน